สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องทำไอศครีมรุ่น CUBE 2.5L นะคะ Made in Italy ค่ะ โดยเรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะคะ จะเป็นสี silver ค่ะ โดยสี silver นะคะ จะเป็นเนื้อสแตนเลสค่ะ ดีไซน์ก็หรูหราตามที่เห็นค่ะ ก็จะเหมาะกับทุกครัวเรือนเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบสไตล์มินิมอลค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นสีดำค่ะ ก็คือ black นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนสไตล์คลาสสิกที่จะดูพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับแนวสดใสเรามาดูที่สีทิฟฟานี่กันเลยค่ะ ใครที่เปิดคาเฟ่ที่ ริมชายทะเลหรือร้านแนวสดใสก็จะเหมาะกับสีทิฟฟานี่มากเลยนะคะ และตัว limited ของเราเลยค่ะ Orange Marmalade ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่นำเข้าในปีนี้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจจะต้องสั่งจองก่อนนะคะ เพราะเป็นสี Limited Edition ค่ะ ถัดมาอีกตัวสุดท้ายของเราก็คือสี Grey Sky ค่ะ Grey Sky จะมีความหรูหรามากเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้นะคะ Grey Sky ก็จะมีความเป็น glitter ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าสังเกตนะคะ ก็จะเห็นความระยิบระยับเป็นของดีไซน์ที่หรูหราขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมที่สุดในตัวตอนนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบและการใช้งานเครื่องทำไอศกรีมรุ่น CUBE 2.5L กันนะคะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ฝาของรุ่น CUBE 2.5L กันนะคะ จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ค่ะ เมื่อคุณลูกค้าทำการปั่นไอศครีมอยู่นะคะ จะต้องปิดฝาทุกครั้ง เพราะว่าเมื่อถ้าเปิดฝาออกมา ระบบจะเป็นระบบ safety ค่ะ คือเครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติ แต่ว่าเมื่อปิดฝาลงไป เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติต่อค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เราจะมาดูอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวเครื่องรุ่น CUBE 2.5L กันนะคะ โดยเรามาดูที่ตัวแรกกันนะคะ ก็คือตัวไม้พายตักไอศครีมค่ะ พร้อมกับคู่มือที่นำเข้าจากอิตาลีเลยค่ะ รวมไปถึง อุปกรณ์ของรูเดนระบายน้ำนะคะ ก็จะมีท่อสำหรับรูเดนระบายน้ำและยางสำหรับรูเดนระบายน้ำเช่นเดียวกันค่ะ โดยใช้คู่กับรูเดนระบายน้ำค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนนี้จะเป็นแกนใบพัดนะคะ ซึ่งเป็น stainless steel ค่ะ โดยจะมาพร้อมกับน็อตที่เป็น stainless steel เช่นเดียวกันค่ะ และ ใบปาดนะคะ เป็นเนื้อซิลิโคนค่ะ ที่มีความหนาและแข็งแรงค่ะ จะช่วยให้ทำ ไอศครีมนะคะ ไม่ติดโถค่ะ แล้วก็มีเนื้อที่เนียนค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับบางรุ่นแล้วจะมีใบปาดที่บางและก็สามารถหักได้ และก็ทำให้เนื้อไอศครีมอะค่ะ ปาดออกจากโถอะค่ะ ออกมาไม่หมด ค่ะ ถัดมาเราจะมาดูในเรื่องการทำความสะอาดของรุ่น CUBE 2.5 L กันนะคะ ซึ่งมีวิธีการทำความสะอาดที่ง่ายมากค่ะ เนื่องจากรุ่น CUBE 2.5 L นะคะ จะมีรูเดนระบายน้ำค่ะ จะทำให้ทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็วค่ะ รวมไปถึงไม่มีสิ่งตกค้างอยู่ภายในตัวเครื่องด้วยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ซึ่งรุ่น CUBE 2.5L นะคะ มีวิธีการใช้งานที่ง่ายค่ะ โดยเรามาดูที่ตัวแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ เราแค่ทำการเปิดสวิตช์ขึ้นมา แล้วก็เปิดสวิตช์ทำความเย็นค่ะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์บอกค่ะว่าเป็นสวิตช์ทำความเย็นนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เทส่วนผสมลงไปรอเพียงแค่ 15-20 นาที เราก็จะได้ไอศครีมที่เราต้องการออกมาทุกรสชาติทุกประเภทค่ะ ซึ่งคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าตัวเครื่องรุ่น CUBE 2.5L นั้นมีประสิทธิภาพมากค่ะ เนื่องจากเป็นตัวเครื่องที่ made in Italy ค่ะ เป็นงาน handmade เหมือนรถ Ferrari ค่ะ โดยจะมีความปราณีต และก็มีประสิทธิภาพรวมไปถึงดีไซน์สวยงาม แล้วก็คุ้มค่ามากแน่นอนค่ะ ระบบภายในของเครื่องทำไอศครีมรุ่น CUBE 2.5L นะคะ เป็นคอมเพรสเซอร์ที่มาจากอิตาลีค่ะ ใช้น้ำยา R404A ค่ะ ซึ่งเป็นระบบทำความเย็นที่มีประสิทธิภาพและดีที่สุดในการทำไอศครีมในตอนนี้ค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่-9จะทำให้ได้เนื้อไอศครีมออกมาที่มีความเนียนละมุน ค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจเครื่องทำไอศครีมรุ่น CUBE 2.5L นะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ www.n2-icecream.com หรือสามารถติดต่อได้ที่ Line @clubsweety นะคะ สวัสดีค่ะ